อ๋อเป็นเหมืองเหรอ อืม นี่ได้ทองวะได้ทอง เห็ด ขุดเหมือง อ้าวต้องเก็บของเต็ม โอ้โฮ เต็ม เดี๋ยวมาใหม่ <chuckles> ไปเก็บของก่อน นะ ไปหาอัปปิอุสก่อน อยู่ไหนอัปปิอุส ชื่อแต่ละตัวนะ นะ <chuckles> ชื่อคนแต่ละคนนะ ไอ้เนี่ยอัปปิอุส มาแล้ว ถ้าเจอ ไปหมู่บ้าน ทำไม หาถ้วยที่ยังไม่ได้เผา นี่ก็สวดภาวนาไป มันต้องใช้คนงานไง คือมันต้องให้เราจ้างอย่างเดียวเลย นะ มันก็เก็บของไม่ได้ด้วย เศษหินเยอะ ขายไม้ไม่ได้อะ หาถ้วยที่ยังไม่เผา ถ้วยที่ยังไม่เผา เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยแหละ นะ คือคนงานเรามีจำกัดนะ ซึ่งบางทีเราอาจจะต้องแบบ เควสเราถึงไปไหนไม่ได้เนี่ย สำรวจถ้ำปริศนา ต้องไปสำรวจถ้ำปริศนานะ เก็บไป นะ เก็บไป เก็บไปนะ เก็บไม่ได้ อันนี้ เก็บได้เฉพาะนี้นะ เก็บ เก็บไป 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 เอา โอเค จะไปสำรวจถ้ำกันก่อน อาจจะต้องรอถ้วยอะ ซึ่งปัญหาคือ คนงานเราเนี่ยแหละ ใช่ไหม ขอแบบอย่างอื่นได้ไหม มันต้องใช้ถ้วยเหรอคนปั้นโถอะแล้ว เราเอาคนไปทำนี่หมดแล้วเนี่ย เออ <chuckles> โคตรน่าเศร้าเลย ซ่อมแซม ปบ นะ ซ่อมก่อน เรียบร้อย ซ่อมให้หมดนะ มีโล่แต่ใช้โล่ไม่ได้คืออะไร ตายแล้ว วันนี้ต้องไปสำรวจถ้ำก่อน นะ ต้องรอไปอีกชั่วโมงอะนะกว่าจะล่าสัตว์เสร็จ ไว้ก็ต้องจ้างคนงานนะซึ่งจ้างคนงานต้องใช้เงินไง เอาไปเนี่ย สำรวจเหมืองกันดีกว่าเฮ้ย เหมือง ได้เงิน ป้าได้เงินมาอยู่หนังสัตว์ อืมอุ๊ยนี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ้าว เติมเหรอ เติมอะ ใช่ไหมอื้อฮือ แค่นี้ก่อน เฮ้ยหมาอื้อฮือเจอหมาเจอหมาฆ่าหมดไม่สนหมาไหนเฮ้ยๆอื้อฮือ โอ้ได้เงินอีกแล้วอะได้เงินอีกแล้วอะ เก็บเนื้อหมามา <chuckles> เก็บเนื้อหมามานะ โอเค นี่คืออะไรเฮ้ยได้ขวดยา ขอโทษ โอ้โฮหมาไม่กี่ตัวนี่ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกนะ ไปไม่ได้เหรอ มีเพียงขวางฟ้าของตูนี้เอาไว้ข้าจะควรหาไป ข้าว่าข้าควรจะไปหาทางอื่น ไป ลูกเสียหายวะ อืม ตกลงทิ้งไปนะ มีเยอะเศษหิน ได้ขวดใหญ่ครับ ได้เชือกมาปะ นี่คืออะไรอ๋อเห็ด ขวางคือไปไม่ได้แล้วอ่ะ ก็ตันแล้ว ตันหมดนะ อ๋อนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทิ้ง อืม พวกเราผ่านมาแล้วนะ <chuckles> เฮ้ย500แล้วว่ะ มีเงิน500แล้ว ไป อืม ได้ทอง10เสียหายแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง นี่ ต้องสำรวจไปเรื่อยๆ เราขุดเหมืองสำรวจไป ขุดไป <chuckles> การสำรวจเหมือง ฮะ เรียบร้อย ต้องเก็บของเก่ง ทิ้งไปนะ ช้าหน่อย ขุดช้าหน่อย โอ้โห กินวอลนัทไปเรื่อยๆนะ โอ้ เต็มอีกแล้ว อะไรอ่ะ อ้าว ทิ้งไป นะ ทิ้งไป นะ โอ้ย เกาะไปได้ไหม เรียบร้อย นะ โอ้ ไปต่อ เรื่อยๆ ไปต่ออีกเรื่อยๆ ขุดเหมืองอย่างเดียว นะ โอ้ ขวาง ขวาง อีกนิดเดียว นิดเดียว เรียบร้อย โอ้โห อีกไกลเลย กลับก่อนนะ สเตมิน่าหมดแล้ว ไอ้อันนี้ก็เราก็เริ่มน้อยแล้ว นะครับ นะ บ้านก่อน กลับบ้านก่อน อาจจะต้องไป เอ๊ะ เราจ้างคนงานหรือจ่ายค่าผ่านทางดีนะ ค่าผ่านทางไว้ที่หลังแล้วกัน นะ ค่าผ่านทางเอาไว้ที่หลัง เดี๋ยว อืม